สวัสดีครับ ผมชาวสวนมือใหม่นะครับ สวัสดีเพื่อนๆและ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะครับ ก็ชาวสวนมือใหม่ก็ห่างหายจากการทำคลิปไปนานพอสมควรนะครับ วันนี้ก็ กลับมาทำคลิปอีกครั้งนะครับ แต่ก็จะนานๆถึงจะได้ลงคลิปสักครั้งนะครับ เพราะว่าผมทำช่อง Ronnarit อ้นทองนะครับ เป็นช่องเดียวกันนะครับ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาที่จะถ่ายทำคลิปนะครับ เนื่องด้วยลูกนะครับ ลูกอ่อนนะครับ เป็นพ่อลูกอ่อน ครับวันนี้ก็มาชมนะครับ วิถีชาวสวนอย่างแท้จริงนะครับ นะครับ ถึงทุกวันจะมีไฟฟ้านะครับ จะมีแก๊สนะครับ แต่ผมก็ยังคงรักษาการใช้ถ่านอยู่นะครับในครัวของผมก็ยังนำถ่านมาใช้ในการทำกับข้าวแล้วก็หุงข้าวนะครับ จึงจำเป็นที่จะต้องเผาถ่านเก็บไว้ใช้นะครับ ผมคิดว่าผมมีเวลาผมก็จะลองเก็บน้ำส้มควันไม้เก็บไว้ดูนะครับ จะลองทำขายดูนะครับ น้ำส้มควันไม้ตราชาวสวนมือใหม่ <laughs> ไม่ทราบว่าจะมีคนซื้อหรือเปล่านะครับ ผมก็พูดไปเล่นๆนะครับ ปกติผมก็ทำน้ำส้มควันไม้ใช้ในสวนอยู่นะครับ แต่ช่วงหลังนี้มาผมก็มีเวลาน้อยนะครับ จึงไม่ค่อยได้เก็บน้ำส้มควันไม้นะครับ นี่ครับ ถ่านกำลังไฟกำลังติดเลยนะครับ ผมจะปิดฝาเตาแล้วนะครับ ครับ ถ่านหมดนะครับในครัวครับ วันนี้ก็มาเผาแต่เช้าเลยนะครับ เดี๋ยวมาชมตอนปิดฝาเตานะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ ผมได้ปิดฝาเตาแต่ก็ยังปิดไม่สนิทนะครับ ต้องปล่อยให้มีรูอากาศด้านข้างๆนะครับ แล้วก็พยายามไล่อากาศนะครับ ให้ไปออกรูด้านหลังนะครับ เป็นปล่องอากาศของเรานะครับ เป็นปล่องควันนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆและ เอฟ ซี ท่านไหนอยากชมวิธีการเผาถ่านนะครับ ผมก็จะนำความรู้ขั้นตอนและวิธีการเผาถ่านมาเผยแพร่ให้เพื่อนๆได้รับชมกันต่อไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องชาวสวนมือใหม่ด้วยนะครับ ควันเยอะมากครับเพื่อนครับใกล้จะปิด ฝาเตาได้แล้วครับ นี้ ไฟเริ่มติดแล้วนะครับดูจากสีควันนะครับจะเป็นสีขาวอมเหลืองนะครับแสดงว่า ไฟได้ เริ่มติดไม้ด้านล่างแล้วนะครับ